บ มาแล้วนะครับผม หน้าที่คือหน้าที่นะครับผม มันเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งชุดนะครับผม Toyota Venturi ครับผมวันนี้ทำความสูงหน้า 3 หลัง 4 นิ้วครับเพื่อนๆ เอาแบบว่า ให้แบบแม็กๆเลยซุปเปอร์ โอเค ยางที่ใส่ได้ สวยๆ ก็จะเป็น 235/70 หรือ 75 นะครับ ลงแบบสวยๆเลย ออฟเซ็ตล้อก็จะเป็น 15 คูณ 7 นะครับผมหรือ 7.5 ออฟเซ็ตลบ0นะครับ ลงเป๊ะ 100%เลยครับ ยางก็จะเต็มๆลอยๆนะครับ วันนี้ทำความสูงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงพื้นต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นของซุป โอเค นะครับเพื่อนๆ เวนจูรี่บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆ งานคุณภาพอีกแล้วนะครับผม นะครับลงพื้นตั้งศูนย์เรียบร้อยมุม camber นะครับเพื่อนๆชมนี่ตรงเป๊ะ 100%เลยนะครับ การขับขี่ดี นะ นะครับ ตามนี้เลยเอาละเดี๋ยวเพื่อนๆชมเนื้องานกันหน่อยครับ นี่นะครับผม ปีกนกปรับองศาออกแบบแล้วก็ผลิตให้สำหรับรถตู้คอมมูเตอร์เวนจูรี่นะครับผมมันแจ่มมากๆนะครับ นี่พร้อมกับโช้คอัพ monotube ด้วย นะครับผมนี่ เพื่อนๆชม นะครับ นี่ท้องสูงจะสูงสูงลอยๆนะครับ เห็นสูงสูงแบบนี้ขับดีนะครับ นะครับ มาดูข้างหลังต่อครับ ว่าเขาได้ความสูงที่ 4 นิ้วทำยังไง นี่ครับเพื่อนๆ ตรงเตง นะครับ นี่ แล้วก็เสริมแหนบเข้าไปอีกข้างละ1แผ่นนะครับ แหนบเดิมเขานี่แจ๋วมากนุ่มนวลมากนะครับเพื่อนๆนี่โช้คอัพ monotube ด้วย นะครับ มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
อืม